ฮัลโหล ตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มครึ่งค่ะ เมื่อสามสิบนาทีที่แล้วน้องเพชรโทรมาหา บอกแม่แว่นอยู่ไหน จะเอาไปใส่แว่นสายตาของเธอ ที่ว่าจะเอาไปเปลี่ยนกรอบเป็นให้หนูอะ เราก็เลยไม่เอาไปซื้อใหม่เลยดีกว่า เธอบอกว่าหนูจะกลับมาเอา เฮ้ย เราแยกกันตั้งแต่บ่ายสองไปเอารถ หนูยังไม่ถึงบ้านอีกเหรอ นางบอกนางไปเดินช้อปปิ้งอยู่ที่ฟิวเจอร์ ซื้อนี่มาฝากค่ะ มาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ว้าย บุญปากหนู ทุเรียน ยังไม่แค่นั้น ซื้อของมาฝากน้องอีก ผ้ากันเปื้อน <laughs> หมวก เธอบอกว่าให้หม่าม้าไว้ทำคอนเทนต์ โอ้ ตายแล้ว น่ารักจังเลย เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาใส่ให้กับ พรุ่งนี้จะมาแต่งตัวให้คนนี้ คนนู้นไม่ได้นะ คนนู้นห้ามไปจับเขาเลยกัดค่ะ ได้แค่พองบุญคนเดียวดูนอน น้องหมาบ้านหนูนอนแบบอนาถา แบบนี้แหละ เลี้ยงเขา และนี่กะละมังก็คือที่นอนของเขานะคะเนี่ย หนูไม่เลี้ยงแล้วนะคะ น้องหมาจบรุ่นนี้พอแล้วนะคะ ยังไม่ได้เที่ยวไหนเลย ไปละ บาย